สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาของคนที่ไม่ซื่อสัตย์นะคะ คนที่คดโกงหรือว่าคนที่เจ้าเล่ห์หน่อยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราสามารถที่จะเอาไป ปรับเนี่ยนะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันได้สำหรับดูมิตรภาพใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตเราหรือ ถ้าเราอยู่ในองค์กรเนี่ยนะคะ เราจะรับสมัครเนี่ยนะคะ คนงานใหม่หรือพนักงานใหม่เนี่ยนะคะ เราสามารถนำไปใช้ได้นะคะ ถ้าทราบวันเดือนปีเกิดเขาและก็เวลาเกิดของเขาเนี่ยนะคะ ยิ่งดีเลย ก็จะทำให้เรารู้ว่า ดวงชะตาเขาเนี่ยเป็นแบบไหน อันตรายไหมนะคะ ที่เราจะคบหาหรือเราจะไว้ใจได้มากน้อยเพียงใดนะคะ อันนี้ก็สำคัญนะคะ ทีนี้เรามาดูกฎเกณฑ์กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็เริ่มต้น เขาให้ดูดาวเสาร์เป็นหลักนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่ง แห่ง เขาเรียกว่าความคดโกงได้เลย แห่งความไม่ซื่อได้เลยนะคะ ดาวเสาร์เนี่ย เพราะฉะนั้น ดาวเสาร์เนี่ยนะคะเป็นตัวบอกเหตุเลยนะคะสำหรับดวงชะตาของคนที่ไม่ซื่อเนี่ยนะคะ มันจะชี้ชัดเลยว่าเฮ้ยคนนี้อันตรายนะคะ เริ่มต้นคือเขาบอกว่าถ้าดาวเสาร์เป็นเกษตร อยู่ในเรือนกระดุมพระนะคะ ก็คือนำหน้าลัคนาเนี่ย อันนี้อันตรายละข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ถ้าดาว เจ้าเรือนกระดุมพระ นำหน้าดาวเสาร์ นำหน้าดาวเสาร์อันนี้ก็เข้ากฎเกณฑ์ละ อันดับที่สามนะคะ อันดับที่สาม ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ เป็นเกษตรนะคะ แล้วอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ อืม อันนี้ก็คือเขาไม่ได้เจาะเจาะจงว่าดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเป็นดาวอะไร แต่ถ้าเป็นเกษตรแล้วอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ อันนี้น่ากลัวละนะคะ แล้ว ข้อที่สี่ ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ อยู่ร่วมกับดาวเสาร์ก็คือกุมกับดาวเสาร์เนี่ย หรือเล็งกับดาวเสาร์ กุมก็ได้เล็งก็ได้นะคะ สถิตที่ไหนก็ตามก็คืออยู่ในเรือนไหนก็ตาม แล้วส่งกระแสถึงลัคนา นะคะ อันนี้ก็น่ากลัวละนะคะ คืออาจจะไป กุมกันนะคะ อยู่ในเรือนที่สามที่ห้าที่เจ็ดแก่ลักอย่างเงี้ย หรือ เล็งลักเลยอย่างนี้เนี่ยนะคะ หรือว่า ส่งกระแส ถึงลักแบบไหนก็ตาม หรือมาร่วมกลุ่มลักอะนะคะ กลุ่มลักนี่ก็ถือว่าส่งกระแสถึงลักเหมือนกัน เพราะเขาบอกว่าสัมพันธ์กับลัคนาได้ด้วยนะคะ ส่งกระแสถึงลัคนาเนี่ย อันนี้ก็เป็นกฎเกณฑ์ที่น่ากลัวอยู่นะคะ ส่วนสุดท้ายเขาบอกว่าดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ ได้เกณฑ์จากดาวเสาร์เกณฑ์ของดาวเสาร์ก็คือ อยู่ในเรือนที่สามในเรือนที่สิบของดาวเสาร์เนี่ยนะคะ ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเข้าไปอยู่ในตำแหน่งนั้นเนี่ย ก็ถือว่าได้กระแสของดาวเสาร์มาเต็มๆเนี่ยนะคะ ก็ส่งผลให้เจ้าชะตาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยซื่อสัตย์ได้นะคะอันนี้สำคัญ แล้วก็อาจจะเพิ่มเติมคือนอกจากไม่ซื่อแล้วอาจจะมีอุบายมีเล่ห์เหลี่ยม เจ้าเล่ห์นะคะในการวางแผนวางอะไรเพื่อที่จะคดโกงเขาอย่างเงี้ย ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยถ้าเราลองมาคิดดูเนี่ยบางทีเนี่ยสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะหนึ่งความโลภนะคะความโลภสอง ความออยากได้อยากมีอย่างรวดเร็ว ไม่อยากรออย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ได้ อันเนี้ยสำคัญคือกิเลสนะคะเป็นกิเลสทั้งนั้นเพราะฉะนั้น เราพยายามดับตรงนี้ นะคะดับตรงนี้ให้ได้ถ้าดวงชะตาเราเป็นแบบนี้ก็อย่าเพิ่งจิตตกอย่าไปกล่าวหาตัวเองว่าตัวเองไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ไม่ต้องนะคะก็ พยายาม ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่การกระทำของเรานะคะเพราะฉะนั้นตั้งจิตตั้งสติดีๆแล้วตั้งใจว่าเราจะไม่ทำอะไรผิด เราจะไม่เบียดเบียนใคร เราจะ ทำตัวให้อยู่ในร่องในรอย ให้มีศีลเนี่ยนะคะและแบบเนี้ยคุณก็จะไม่ทำผิด แล้วคุณก็จะไม่เสี่ยงต่อความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้น ในภายหลังที่คุณทำนะคะและครอบครัวคุณก็ไม่เดือดร้อนด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะสุดท้ายนี้นะคะขอให้ทุกท่านฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้นะคะก็มีสติในการดำรงชีวิตรักษาสุขภาพให้ดีนะคะแล้วก็มีสติในการ ใช้เงินนะคะแล้วก็รักษางานที่ตัวเองทำให้ดีๆ แล้วชีวิตก็จะปลอดภัยนะคะอย่าลืมไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาถ้ามีโอกาสนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะสวัสดีค่ะ